นายกทวีตพงศ์มีแสนชัยนายกเอท่าสารากับวิกเตอร์ฮูโก้และก็ไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างกับชมุกเพชรนายกเป็ดไทยบุรีให้พี่น้องได้ชมกันครับเปิดทางช่อง หมายเลข7ทีสปอร์ตถ่ายทอดสดครับรวมพลคนสมุย ยกที่3คู่รองน้องคู่เอกอานัทกางเกงสีแดงครับโทนกางเกงสีน้ำเงิน โอ้ยจังหวัดตรังครับกางเกงสีแดงซ้อมอยู่สอเดชะพันธ์ในกรุงเทพมหานคร ซอยเจ้าเสือใหญ่รัชดาเจาะไปครับขวาทีบ บีบเกมมาช้าๆครับโทน เกี่ยว มาขวาโอ้ตาดุจริงครับถมึงตึงเลยครับโทน สูงสูงยาวๆนี่นะครับ ก็ถือว่าได้เปรียบแล้วครับนักมวยที่มีรูปร่างสูงยาวครับ หมายถึงรูปร่างนะได้เปรียบไว้ก่อนนี่คุณหมูอันดามันแล้วก็เสียชายโกสปอร์ตครับ
หัวหน้าค่ายมวยยออันดามันครับคุณหมูอันดามัน
ครับ
อดีตผู้สื่อข่าวของมวยสยาม
แกชื่อหมูนะแต่แกเล่นมวยไม่หมูนะฮะ
โอ้ย
โอ้ไม่มีรองนะครับ
เขี้ยวตัน
ต่ออย่างเดียวกินครึ่งตัวถึงเล่นครับ
เขี้ยวตัน
ว่าแต่ชั่วโมงนี้คนเล่นมวยต่อหรือคนเล่นมวยรองไม่รู้นะเป็นจะอยู่ทุกวันนี้ในยุคนี้ครับตอนนี้ครับ รู้สึกว่าเซียนอยู่รูหมูอยู่คอนโดหรือเปล่าในชั่วโมงนี้ครับ
มวยพลิกบ่อยเอาละครับคล้องลัดมัดตีขึ้นไม่ได้ครับ อานัทเสียช่วง ขยับเข้าหาครับโทนขยับโดนขวาก่อน เล็ง ทีบประจังหวะไปก่อน แม่โทนนี่ขยับมาแบบช้าๆเนิบๆขวาได้
โอ้โห
แม่เรียกว่า สวิงนิดเดียวครับก็ถึงแล้วครับเพราะว่ารูปร่างกันได้เปรียบ
ไม่บังไม่ได้แล้วครับอานัท ต้องบังแข้งขวาของโทนให้ดีๆฮะ โดนไม่กี่ดอกมันยุบมันช็อตได้ครับ ร่างกายเราไม่ได้กินเหล็กกินไหลครับ แล้วเวทใหญ่ๆอย่างนี้ด้วยครับก้าวเข้าไปเสียบซ้ายครับโทนอานัทรวบไว้ครับรวบหาช่องจะตีเข่าคืนครับเหลี่ยมเข่าครับ ยังไม่ตีครับอานัท ยังวางแผนอยู่ในใจครับนี่ยก3แล้วครับ
แผนอยู่ในใจอย่าไปบอกใครครับคิดแล้วทำคิดแล้วโดนขวาครับหมัดมาล็อกขวางหน้าอ้าวไม่เอาครับอานัทผลักออก เล่นนอกดีกว่า ถีบซ้ายยันไว้ รูปร่างเสียเปรียบก็ต้องชกในเกมของตัวเองครับเลาะเล็มรักล็อกอ้าวกรรมการแยก
มวยเข่าหยุดเข่าด้วยการล็อกใต้ปีกแต่ทรงจับนี่ไม่ดีนะมวยเข่าต้องขึ้นบนครับ เตะพับ มาชาร์จกระโดดลอยขึ้นคืนครับวางขวาทีบหลุด วงในอีกครั้งหนึ่งครับ เหลี่ยมในนี่ยังกินกันไม่ลงคุณพิเชษ
เกมเบียดเกมคู่ขี้ครับ กำกึ่งกันอยู่ครับคอยถีบซ้ายยันไว้
แต่ว่าเรามีภาพช้ายก3ให้ชมครับเจาะขวาครับขึ้นสูงลำตัว คืนขวามาครับโทน เจาะมาก็เตะคืนครับ สูงสูงยาวๆนี่เตะระดับบั้นเอวและชายโครงนะครับของโทนครับปักเข้าไปนี่แหวกเข้าไปเลยครับ โอ้ไม่บังครับ ประสานแข้งคนละทีครับ สับเลยเป็นการใหญ่นะครับแม่ลูกนี้จะชาร์จครับโทนนี่คุณแป๊ะมีนบุรีครับ เจ้าของสีเสื้อแป๊ะมีนบุรี SP กันศาสตร์ นี่เจ้าเสือใหญ่ครับอยู่มุมแดงเชียร์เพื่อนร่วมค่ายอาณัติ ส.เดชะพันธ์ครับ เอาละครับผ่านไป3ยกต่อไปจะเป็นยกที่4ครับ
เอาละครับ พร้อมๆกับที่รางวัลพิเศษ ฝ่ายแดง 50,000 บาท นี่ครับ ต้องเร่งแล้วครับ อานัทเด้งขวาตีออกมาลูกนี้เหนียวเชือก แหมคุณแปะชี้นิ้วเลย
ครับก็โหนนักมวยนะฮะ
คุณแปะ
ไม่ได้จังหวะมันจะโหนนักมวยลงอ่ะพอเดินอยู่ข้างเชือกก็เอา มันอยู่ข้างเชือกเกมไม่ถนัดครับวงใน จังหวะแรกแล้วครับของใครเตะขวาครับอานัทแล้วครับได้งามขวาไปอีกดอกหนึ่ง โทนต้องเข้าถึงตัวแล้วครับอานัทผลักออกต่อยมาบวกกันครับวงในโทนสับศอกเสียบเข่าตั้งเอาไว้ก่อน
พยายามจะเร่งขึ้นมาครับอานัทมัดแข้งเกี่ยวขึ้นนี่ครับแทงยัดซ้ายบิดออกข้าง ตี โทนได้หุยลูกนี้ครับแม่ตีได้แต่ว่าเหลี่ยมสุดท้ายอยู่ที่อานัทเอาละครับเจียวจ้าวครับเจียวจ้าว
โอ้ลูกจบเมื่อกี้มาเสียเหลี่ยมเสียทรงเสียอาการมวยไปหน่อยแล้วครับโทน เรียกคะแนนคืนครับโทนดัง ดังดังยังไงครับดังเสียบ ปลายแขน ดังเสียบก่อนครับอานัท โทนจังหวะช้าไปนิดหนึ่งครับ พยายามจะไล่ตีเข้ามาครับโทนค้ำดันยันตีไม่ได้ครับโอ้นี่กองเชียร์มุมแดงครับได้ลูกจบลูกเหลี่ยมเมื่อกี้ฮะ
<laughs> มากันเพียบครับเจ้าขุนศึกส.เดชพันธ์เจ้าเสือใหญ่โอ้มวยดังเพียบส.เดชพันธ์ครับ หัวหน้าค่ายดีเด่นกกท.ดันแทงขวางทน
โอ้
คีบดูมุมนี้ตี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 โอ้โห
โอ้ โอ้ยเปลี่ยนแล้วครับ
เสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมลูกกำนันครับ
จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นแล้วคุณพิเชษครับ นี่ฮะจุดเปลี่ยนของคู่นี้ฮะ เอาละครับนี่แหละครับมวยไทยไก่เดือยฮะความแน่นอนคือความไม่แน่นอนฮะ มันพร้อมจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเอามองพี่เลี้ยงหน่อยครับอนาถแต่ว่าโทนยังมีความพยายามที่จะเรียกคะแนนคืนครับ มาทีบ ช้าลงไปครับ ท้อมีไว้ให้ลิงถือใช่ไหมคุณพิเชษ
ตอนนี้อานัทเริ่มโชว์เก๋าครับ แม่ฉายแข้งเอาโดนเตะกินเปล่าอีกโทนสะบัดขวาโอ้ตอนนี้เอ้าปักศอกดันแทงซ้ายอานัทไม่เอาด้วยครับปะทะไม่ปะทะด้วยครับตัวเล็กกว่าล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้แม่ตอนนี้ดูสีหน้าท่าทางคุณแป๊ะก็รู้ครับว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง
เครีย
เครียดดิ
ดครับ นักมวยเจอเหลี่ยมสองชุดนี่เครียดเลยครับ
เรา นักมวยเครียดมากๆนี่ระวังเส้นเลือดสมองแตก <laughs> โคนหน้าค่ายเนี่ย
คนมวยเราไม่ได้ครั้บ
โอ ใช่ครับ
ห้ามเครียดครับ
อ้าว มันบังคับกันไม่ได้ครับความเครียด
ครับ
โอ้โหนี่ครับโอ้โห
แต่ว่าแต่
อ้าวศิวก
อย่าว่าแต่
รมาไง
คุณแป๊ะเครียดเลย ผู้โดยสารที่ไปกับทางด้านโทนก็เครียดเหมือนกันแหละครับ ยังสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับพักให้น้ำด่วนก่อนในสนามเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิแห่งนี้ดูครับยก4ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้
เป็นยกที่ทางด้านอานัทนี่พยายามสร้างจุดเปลี่ยนครับ
โอ้โหดูครับ คือสภาพอากาศแอร์เย็นฉ่ำครับเวิลด์สยามสเตเดียม แต่ว่าบนเวทีร้อนระอุโดยเฉพาะ
นี่ครับ โอ้โหกระตุก
ร้อนในใจตอนนี้ก็คือคุณแป๊ะมีนบุรีครับ
ดูฮะกระตุกชุดที่สองนี่ชุดที่สองครับ
โอ้โห เสียทรงครับ
ถ้าเป็นยกห้าก็เข้าโกเลยนะครับ
แหม
เพราะว่า
ทำให้ย้อนไปนึกถึงในอดีตครับเพลงสังทองครับโทนเอ๋ยโทน
เที่ยวก่อน ไฟก่อนโทนก็พลิกสถานการณ์สับศอกชนะมาได้ครับ ดูฮะ ปาฏิหาริย์มีจริงครับวันนี้ดูมีหรือไม่มียกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
เร่งแล้วครับโทนผลักออกดันแทงซ้ายตี เรียกเสียงเชียร์ก่อน อานัทคล้องบนห่มเข้าเชือกนิดนึงนี่ครับด้านล่างครับสังเกต คุณแป๊ะทีมงานไปด้วยครับบอกฟันฟันฟัน
ครับ เวลายังมีโอกาสยังให้เสมอครับวางขวาครับปักเข้าไปถึงตัวคิดไวทำไวครับโทนถีบซ้ายถีบขวาครับอานัทถึงตัวแล้วครับโทนตีเข่า จังหวะตีเนี่ยไม่จะครับเพราะว่าอานัทแกก็แก้แล้วก็กันไว้ก่อน
แรงครับ โทน แม่โทน3ได้โอ้4เสียค่อนข้างเยอะ ฟันไม่ได้อีก เครียดแล้วครับตอนนี้เครียดแล้วอานัททีบ คุมเกมทำลายจังหวะไว้ครับ แหมนี่ครับพอหนักเป็นเบาครับอานัทวางแข้งขวาวางแบบนุ่มๆครับล่ะแล้วก็พาเข้าเชือก
เอาเร่งเข้ามาครับเวลายังเหลืออยู่1 นาทีกว่าครับ1 นาทีกว่าครับ มีจุดเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้นได้ไหมครับไล่บีบเกมเข้ามาครับโทน แต่ดูครับ เลื่อนที่ตลอดไม่เป็นเป้านิ่งเลยครับอานัท ทีบสกัดเอาไว้ฮะนี่ลดโหลดรวบครับเผาเวลาแล้วครับ
<laughs> ชอบใจครับชอบใจแฟนมวยท่านนี้
ครับ ผู้โดยสารของอานัทล่ะครับ พอนักมวยชกถูกใจก็จะดีใจมีความสุขนี่แหละครับ แฟนมวยในสนามบรรยากาศเกมการต่อสู้ครับ รวบอีกแล้วครับ อึดอัดแล้วครับอย่างนี้โทนครับไปไม่เป็นเหมือนกันนะ สูงยาวฮะแต่ว่าบางทีก็สูงยาวก็ถ้าทรงนี้ก็ดูจะ เก่งก้างไปหน่อยแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ฮะจังหวะขาดขาดเกินเกินแล้วเพราะว่าอานัทไม่เล่นด้วยแล้วครับไม่ปะทะด้วยแล้วครับ เคลื่อนไหว หาฉากหาช่องหาจังหวะนี่ครับตอดเล็กตอดน้อยฮะเผาเวลาไปในตัว โทนเองคิดในใจว่าขอทีเดียวนะ ทีเดียวครับจะ แม่นแม่นมั่นมั่นนะครับนี่ฮะก็ไม่แม่นอีกแล้วครับเพราะว่าอานัท ฉากออกไปอีกครับ คู่นี้เป็นคู่ที่4ครับเป็นคู่รองน้องคู่เอก จบคู่นี้เป็นไฮไลท์ที่คอมวยรอดูรอชมอีกคู่หนึ่งครับ เพชรพระหัตถ์สิทธิ์นายกทิพย์พงศ์กับทางด้านเพชรมงคลสอมงคลการช่าง เอามาเวลาจะหมดแล้วนะครับยกสุดท้ายยกที่5อีกไม่กี่อึดใจครับ มาแล้วครับเสียงระฆัง22 ปีครับกางเกงสีแดงน้ำเงิน18 ปีฮะ ถนนเส้นนี้ยังอีกยาวไกลสำหรับเขาครับโทน ยังไปได้อีกไกลครับอายุยังน้อยครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ กรรมการทันวุฒิดูคะแนนแล้วไปแล้วครับ ยก4ยกเดียวเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยน ทำให้เขาได้รับการชูมือในวันนี้ครับอาณัติ ส.เดชะพันธ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนโทน SP แป๊ะมีนบุรี SP กันสาดแป๊ะมีนบุรีไปครับ